อันนี้สวยดีนะ
ชอบแบบนี้แหละ
มันไม่ได้ไฟ
เข้าไปได้ปะ
มีคนอยู่
มีคนอยู่เหรอ
ต้องเคาะประตู
ฝั่งนี้เรียกฝาอะไร
ฮึบ โอ้ยมีพระด้วย
ฝาฝานี้ก็หายใจได้นะ ฝาไหนไม่รู้ว่าหายใจได้
นั่นดีกูงงคำว่าหายใจได้
เฮ้ยมีคนอยู่จริง
แบงค์
โอ้โห
โอ้โห แบบนี้เหรอวะ
มาถึงก็เรียก แบงค์มันสยองอะได้ยินเสียงอะ
มึงมันวางไงวะ นู่นนะ เหมือนเวลาแม่งกลางเต็นท์
อะไรเจ๋งบ้าง
โห
มีมีอันนี้เจ๋ง
ไอ้ยาช่วยด้วยเจอจิ้งจกตาย
อันที่มันขัดกัน
เอ้ย
แม่งมองไม่เห็นว่ะ เห็น
ก็มีอะไรอ่ะ
ตรงกลางมันขัดกันเองนะฮะ
เหมือนมันถ่ายแรงด้วยหวายปะ
คือหวายเนี่ยเป็นเป็น เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นโครงหลักใช่ไหม
ใช่
แล้วทุกอย่างก็จะมายึดกับไอ้โครงโครง
ข้างในมันมีลวดพันอยู่ไว้ก่อนหมดเลยอะ แล้วมันค่อยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยทั้งหมดอะทุกอันอะ
ไหนอันไหน อ๋อเป็นลวดใช่ปะ
เป็นลวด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 ซ่อนไว้หมดเลย เนี่ยนี่ก็ลวดเห็นปะ
อ้าวตกลงเขาใช้ลวดเหรอ
แล้วเขาก็ค่อยใช้หวายพันอีกรอบ
ไม่
เหมือนเขาไม่อยากเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างงี้ป่ะเขาก็เลยแบบ
มึงหมายถึงอันเนี้ยเขาน่าจะใช้ลวดแบบด้วยไง
แต่ว่าหวายมันก็ทนอยู่แล้วนะ
แต่ปกติน่าจะใช้
แสดงว่าอันนี้มันต้องเบามากเลยนะ ปะ
เบาดิ
แบบยึดยึดยึดอย่างนี้แหละ
เบาเบา
เบาเบาดิจาก
อย่างนี้เลย
โอ๊ยมึงกูเกลียด
ถ้ามันทิ้งทีมึง
เนี่ยมันมีแค่เสา
แล้วก็มีตัวนี้ไทย
อะไรนะ มีแค่เสาเดียวเหรอ
เออ มันไม่ได้ลงสองคือตอนแรกนึกว่าแบบจันทันพาดสองอันริมแล้วตรงกลางก็เลยไม่ต้องมีแล้ว แต่ว่ามันมีต้นเดียว
อ๋อ แสดงว่า ยังไง คืออย่างเงี้ยคือเหมือนทางอันเนี่ยเป็นจั่วที่
อ๋อเหรอ
หลังอันเนี้ย
แล้วเขาก็มา
คือมันก็เป็นจั่ว
สร้างบ้านไว้บนเขื่ออย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่ ใช่ปะ เป็นไปได้ปะ
ไม่กำลังงงว่าอีไม้อันนั้นอะมัน ลงอันไหนบ้าง
มีเสา
ก็คือเป็นเสาที่วางบนขื่อไง
ไม่แต่เห็นปะมันมีเสานี่ไง
อ๋อข้างล่างมีเสาเหรอ อ๋อมีมีต้นหนึ่ง
เห็นต้นนี้ปะเนี่ย
โอ้ถ้าไม่มีนี่เท่เลยนะ
โหดไป
โหดไป
ไม้นี่คือไวแฟงอย่างเดียวอะ ไม้นี่ไม่อยู่แล้ว คือคนลาวซ่งนี่เขาตัวเตี้ยเหรอ
เขาไม่ค่อยสูงมากปะ
กูอยู่แล้วกู
มันแค่นี้ไง มันไม่ได้เป็นหางระยะ
บอกเลยว่า
อ๋อ
ปวดหลัง
อืม
กำลังงงว่ามันไปพาดกับอะไร
คืออันเนี้ยไม่ได้รับ ไม่ได้รับหลังคาปะ รับปะวะ
ตัวไหน
เนี่ยอันเนี้ยรับหลังคา
อันนี้รับปะ อันนี้
แต่ว่า
รับรับหมดเว้ย
อันนี้รับปะ
อันนี้ไม่ได้รับหลังคาไงรับเป็นแค่รับคืออย่างนี้
รับ รับที่แคนทิลีฟออกมานี่
อืม
โอ้อันนี้สวยดีเนาะ
ใจเย็นมึง
ตอนแรกมองออกมาเฮ้ยเล็กตัวซี
<laughs> ไม่อันนี้มันรับเพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นไป แล้วมันก็มีฝาเรือนปิดใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าเห็นอันนั้นไหม
อืมอืม
แท่งไม้ไผ่นั้นอะมันวางอยู่บนเสานี้
อันนั้นวางบนเสาใช่ปะ
ใช่
อยากรู้ว่าอีไม้ ไม้จันทันอะที่อยู่บนไม้ไผ่อีกทีอะเห็นปะที่เป็นไม้เหลี่ยมสีแดงๆอะ
เออ
อ่าฮะ
มัน support ลงเสาอันเดียวแล้วอีกด้านหนึ่งมันลงอะไรวะ
ลงเสา ก็ลงเสาเนี่ยสองข้าง
ไม่มันมันจะวิ่งอันตรงบ้านแล้วเราไม่เห็น
มันออกมันขึ้นไปสุดเหรอ
มันขึ้นไปสุด
อ๋อ
มันขัดเป็นตัว X งี้
อ๋อมันคือจั่วข้างบนอ๋อกูก็ว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคเข้าใจละ
เออ เพราะว่ามันตัว X แล้วเขาวางอกไก่ไว้บนนี้
อันนี้เขาก็แบบว่าถัก แล้วค่อยเอามาห่อ
มีห้องใต้ถุน
ใช่
เป็นคอนกรีต
เกือบเนี่ยละ แค่กูเห็นบล็อกลมแค่นั้นเอง
เออจริง
เกือบเชื่อละ
ห้องใต้ถุน
อันนี้คือเขาวางให้มันเอียงก่อน
อืม ไม่น่าใช่นะ
เอ้ามันก็ต้องเอียงเห็นไหมเอียงทุกอันเลยมันจะได้รับแรงได้เปล่า
เออ
ปลาสอดเหรอ
เกี่ยวปะวะ
เราว่าเขาทำใหม่เขาเจาะน็อตตรงนั้นอะไอ้โบะอะไรอะ
เอออ๋อเออมีแม่
ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆอ่ะเขาจะทำแบบนี้
แม่งมีโบด้วย อ๋อจริงๆเขาจะทำอย่างนี้
จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ แค่นี้มันเอียง
ขี้โกง อันอื่นมันก็ไม่ได้เอียง
ใช่อันนี้ก็
โอเค
อาจจะเจาะแล้วมัน
ตื่นเต้นอะนึกถึงงานที่ส่งไปครั้งที่แล้วอะที่ทำเป็นไข่อะ
อ๋อ
เอ้ยเป็นเป็นหวาย
เป็นอีกยี่สิบนาทีบ่ายสาม
เฟิร์สทำต่อดิ
หลังอื่นปะหรือช่างมันแล้ว
หมดแล้ว
อันนั้น